สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับสาวดอย สตอรี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสนทนากันนิดหน่อยเนาะ ตาม ดูสถานการณ์สภาวะของโลกใบนี้ณขณะนี้เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ก็สาวดอยก็อยากฝากข้อคิดไว้ว่าสาวดอยเอามุมมองและความคิดของสาวดอยเป็นหลักนะ เพราะว่าทุกวันนี้พวกเราก็ กับสภาวะโรคระบาดที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้เราก็จิตตกกันพอ แหมมันพอแห้งแล้วเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้น ในความคิดของสาวดอยสาวดอยมองว่าข่าวสารอันไหนที่มันดูแล้วทำให้เราจิตตกเราก็ไม่ควรที่จะไปดูนะอาจจะดูอยู่ดูครั้งสองครั้งก็พออย่าไปไม่ใช่ว่ามานั่งจับทุกวันนะโอ้ยวันนี้เพิ่มอีกเท่าไหร่ตรงนี้ วันนี้ไปแล้วกี่ศพโอ้จังหวัดโน้นเท่าไหร่โอ้ยถ้ามันดูแล้วมันทำให้จิตตกอย่าไปดูเลยค่ะแต่ให้ไปดูคลิปที่เขาแนะนำวิธีป้องกันทำยังไงวิธีแก้ทำยังไงอยากให้ไปดูตรงนี้มากกว่าเพื่อเราจะได้เอามาปรับใช้กับชีวิตเพื่อเป็นการป้องกันตัวแล้วอีกอย่างมันจะช่วย save สติของเราด้วยเนาะ save ทุกอย่าง save ทั้งสติทั้ง ความคิดความรู้สึกมันก็จะทำให้เราสบายใจกว่าไหมถ้าเราจะไปดูดูคลิปคุณหมอนะดูคลิปสมุนไพรที่เขาแนะนำในสภาวะนี้เราต้องกินอะไร สำหรับสาวดอยสาวดอยแนะนำว่าช่วงนี้โดยเฉพาะอาหารการกินนะคะให้กินแบบ กินพวกผักผลไม้เยอะๆดีกว่าถ้าหากินได้นะคือไอ้พวกเนื้อถ้าเป็นจำพวกเนื้อเนี่ยปกติในเนื้อนี่มันก็จะมีสารพิษในตัวของมันอยู่แล้วอะไรที่เลี่ยงได้เราก็เลี่ยงๆไปก่อนเนาะ แต่ก็ถ้ามันเลี่ยงบางที่มันก็เลี่ยงไม่ได้อะเนาะมันอยู่ในเมืองมันก็ต้องกินง่ายอยู่ง่ายKFC อะไร <laughs> มันก็ต้องกินใช่ไหม แล้วทีนี้ ในเนื้อไก่อะปกติสาวดอยก็ไม่ค่อยชอบไก่ไม่ค่อยชอบกินไก่เท่าไหร่ แล้ว สาวดอยเป็นคนบ้านนอกเป็นคนชนบทแล้วบ้านสาวดอยมันจะมีผักเยอะสาวดอยก็ส่วนมากก็จะเนาะคนบ้านนอกเขาก็เต็มที่กินน้ำพริกปลาร้าปลาทูแล้วก็จะว่ากันด้วยผักแล้วก็ผลไม้เป็นส่วนใหญ่มันก็ของสาวดอยอาจจะโชคดีหน่อยเกี่ยวกับอาหารการกินเพราะว่าช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเดือดร้อนแต่สำหรับเพื่อนๆที่เขาอยู่ในเมืองทำงานอยู่มันก็อาจจะเลือกไม่ได้มันก็อาจจะลำบากนิดนึง อย่างนั่นแหละช่วงนี้ก็เมนูกันตายของเราคงจะไม่พ้นมาม่า <laughs> ปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง อยู่อย่างมีสติเราต้องตั้งสตินะคะทุกคน สำหรับสาวดอยนะ สาวดอยอยู่กับสัจธรรม ก็คือ สาวดอย คิดแบบนี้นะ ว่าทุกอย่างที่เราพบเจอที่มันเวียนมาบรรจบในชีวิตของเราอ่ะ มันคือสิ่งที่เราต้องเจอเพราะว่าสิ่งเนี้ย มันจะมาสัมผัสสัมพันธ์กับเราได้ก็ด้วยว่ามันมีเหตุเกี่ยวเนื่องกันมาอันนี้สาวดอยมองในแง่ของสัจธรรมของหรือที่เรียกกันธรรมะนั่นแหละจริงๆไม่อยากใช้คำนี้เลย <laughs> ใช้คำว่าธรรมสัจธรรมอะไรมันจะฟังดูดีกว่าง่ายกว่าเนาะ สาวดอยมองว่าคือทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุ มันจึงมีผลในวันนี้ แต่เหตุนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหนนะที่สร้างให้เรานะตัวเราเนี่ยเป็นคนสร้างมานะเหตุนั้นอ่ะมันถึงกลับมาเจอเราถึงกลับมาเจอกลับมาพบกลับมาได้ยินได้ฟัง บางทีบางอย่างเห็นไหม มันเราต้องมารับรู้ของเขา แต่เราไม่ได้เจอกับตัวเองนะแต่เราก็ต้องมารับรู้ก็คือเหตุปัจจัยในอดีตมันเราคงจะเกี่ยวกันมาอยู่แค่นี้มันก็เลยทำให้แค่รับรู้แต่อะไรที่เราเจอที่เรามาเจอกับตัวอันนั้นคือเราเคยทำมา แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ไงเหมือนมันเป็นหนี้อ่ะหนี้เวรหนี้กรรมอ่ะเราไม่ได้ใช้ให้เขาไง แต่ถึงเราก่อนที่จะจบมันไม่จบ มันก็เลยต้องกลับมาเวียนใช้กันให้จบ อะไรก็ตามของสาวดอยนะทุกอย่างที่เวียนกลับมาให้สาวดอยได้พบได้เจอ สาวดอยจะระลึกอยู่เสมอว่าอ๋อเราเคยทำมามันเป็นสิ่งที่เราเคยทำ ก็ในเมื่อกลับมาเวียนพบได้กลับมาก็ชดใช้ให้แล้วก็ขอขมากรรมขออโหสิกรรมให้กันนับตั้งแต่วินาทีนั้นที่ได้เจอแล้วก็ให้จบกันไปไม่สานต่อไม่ต่อเวรต่อกรรมกันอีก บางคนคุยกับสาวดอยนะ ถ้าคุยภาษาสัจธรรมอ่ะก็จะบางคนหลายคนว่าสาวดอยปลงแล้วเหรอเนี่ยเธอปลงแล้วนะเนี่ยเอ้า ทำไมปลงตอนนี้จะไปปลงตอนไหนมันต้องรีบปลงตอนนี้เดี๋ยวนี้มันต้องปลงแล้ว อย่าไปรอเดี๋ยวค่ะชีวิตเราไม่มีเดี๋ยวนะคะเราจะไม่อย่าแม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ก่อนไม่มีชีวิตเราไม่มีพรุ่งนี้แม้แต่วันนี้เรามันก็ยังไม่ใช่ของเราทั้งวันนะคะแต่นี่มุมมองสาวดอยนะสาวดอยไม่ได้ไปอ้างไปอะไรของใครมุมมองของสาวดอยคือสาวดอย ว่าตัวเองมีเวลาอยู่แค่2อึดใจก็คือหายใจเข้าหายใจออกเพราะสาวดอยก็ไม่รู้ว่าในแต่ละที่หายใจเข้าแล้วจะได้หายใจออกอีกไหมหายใจออกแล้วจะได้หายใจเข้าอีกไหมสาวดอยคิดแค่นี้เพราะฉะนั้น สาวดอยอยู่กับปัจจุบันของสาวดอยที่สาวดอยอยู่คือสาวดอยทำอะไรสาวดอยก็จะอยู่กับงานตรงนั้นอยู่กับสิ่งนั้น ทั้ง บางทีถามว่ามันก็ฟุ้งนะมันก็ลอยไปจิตมันก็ลอยไปที่อื่นแต่มันสติถ้าเราฝึกตรงนี้บ่อยๆมันก็จะกลับมามันจะดึงกลับมาอย่างไวเอ้ากลับมากลับมาแล้วสติสติสติเนี่ยมันก็จะกลับมาโจอยู่กับงานเหมือนสาวดอยทอผ้าเนี่ยต้องใช้สมาธิเยอะมาก ถ้าไม่มีสมาธิผิดขนาดว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยต้องมานั่งแก้กันยาวเป็นแถวก็เคยมีมาแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ถ้าเพื่อนท่านไหนมีข้อคิดข้อทำอะไรมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันก็มาใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจให้สาวดอย สตอรี่ได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณนะคะเจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย